กล่อง Radar Adaptive Cruise Control นะครับทำงานด้วยระบบ Stop and Go นะคันหน้าหยุดอยู่ตามคันหน้าคันหน้าออกตัวออกตัวตามคันหน้าล้อแม็กยางนะครับขอบ 20 สเปคยาง 255/55 R20 นะครับเป็นยาง AT ของ Goodyear นะแล้วคันนี้เป็นช่วงล่าง one link coil spring นะครับปีกนกแยกอิสระซ้ายขวาด้วย มีกล้องมองซ้ายมองขวานะครับในการเวลาเราเปิดกล้องถอยหลังเนาะตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นซ้ายขวาก็จะเปิดขึ้นกดเลือกดูได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมนะครับ ช่อง Bas Fam Car และวันนี้ผมมารีวิว Everest Sport บวกแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับเพราะตอนนี้ขึ้นราคา 5,000 บาทแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้สีขาวมุกนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างในตัวรถดีกว่าเพราะคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรมาชมกันเลยครับ ด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบ honeycomb สีดำนะมาดูใกล้ๆครับ เป็นสี piano black นะครับแล้วก็ตัวนี้มีกล้อง Bird Eye View มาให้ด้วยเป็นกล้องรอบคันนี่คือกล้องด้านหน้าเนาะมีกล้องด้านซ้ายด้านขวานะครับครบครันจริงๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อครับ ตรงนี้จะมีกล่อง Radar Adaptive Cruise Control นะครับทำงานด้วยระบบ Stop and Go นะคันหน้าหยุดอยู่ตามคันหน้าคันหน้าออกตัวออกตัวตามคันหน้านะครับทำงานควบคู่กับกล้อง ADAS ด้านบนนะครับจากควบคู่กันแล้วก็ตัวเรดาร์ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์อีกทีด้วย เพื่อเป็นการกะระยะแล้วก็ ให้แม่นยำในการใช้งานในการใช้ระบบล็อกความเร็ว Adaptive Cruise Control นะครับ ล้อแม็กยางนะครับขอบ 20 สเปคยาง 255/55 R20 นะครับเป็นยาง AT ของ Goodyear นะแล้วคันนี้เป็นช่วงล่าง one link coil spring นะครับปีกนกแยกอิสระซ้ายขวาด้วย ให้มาครบจบจริง ๆ นะครับสำหรับคันนี้ ตรงหูกระจกนี่ครับเป็นสีดำเดิมๆมาจากโรงงาน แล้วก็มีกล้องมองซ้ายมองขวานะครับในการเวลาเราเปิดกล้องถอยหลังเนาะตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นซ้ายขวาก็จะเปิดขึ้นกดเลือกดูได้นะครับราวหลังคาเป็นสีดำเดิมๆมาจากโรงงาน มือเปิดเป็นสีดำเงาเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีนี่บันไดด้านข้างนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง 150-160 กิโลเลยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็มีการติด นี่เบ้ากันรอยเล็บมาให้ด้วยนะครับ มาดูด้านในครับ นี่ครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลหน้าจอกลางเป็น Sync 4A เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ ตัวแอร์เนี่ยจะเป็นชุดแยกอิสระซ้ายขวาด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีเกียร์ manual ในระบบเดียวกันนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า โหมดการขับขี่มีมาให้ถึง 4 โหมดนะครับ ที่วางแก้วมีมาให้ 2 3 4 ครบด้านหน้านะครับ ใต้แอร์ด้านซ้าย ใต้แอร์ด้านขวา นี่ก็คือ ที่วางแก้วนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass เป็น multifunction ควบคุม Adaptive Cruise Control นะครับ จากตรงพวงมาลัยได้เลย บวกลดเพิ่มเสียงจากพวงมาลัยก็ได้ รับสายวางสายได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น Engine Start แล้วก็มีระบบ Ford Pass สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างประเทศ อยู่จังหวัดอื่น อยากวอร์มรถก็ใช้ระบบ Ford Pass ในการสตาร์ทรถได้นะครับ ไฟนะครับเป็นมีตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลัง แล้วก็มี ระบบนี่ เปิดไฟอัตโนมัติเวลาแสงไม่พอมีมาให้ด้วยนะครับ เปิดฝาท้ายตรงนี้ได้อีกหนึ่งอันด้วยโอ้โหดีมากๆนะครับ กระจกเป็น auto click 4 บานทั้งหมดนะครับ ดีดีจริง ๆ ครบทุกระบบ อ่ะด้านในนะครับ มีที่พักแขนและที่วางแก้วในเบาะนั่งตอน 2 ด้วยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นชุดแอร์ทั้งหมด แล้วก็ควบคุมความแรงลมแอร์จากตรงนี้นะครับ มี USB-C USB-A มาให้ด้านล่างนะครับ ครบจบในที่เดียว เดินทางสบายๆเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับก็เป็นไฟที่คล้ายกับ Ford Mustang ด้วยนะครับ เป็นจีขีดแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าให้อารมณ์รถสปอร์ตแบบ PPV อ่ะอารมณ์ประมาณนี้จริงๆนะฮะแล้วดูอันนี้ครับตัว R กับตัว E กดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะ มีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดด้านท้าย ไฟตัดหมอกท้ายอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ที่นั่งตอน 3 เราก็สามารถดึงเพื่อยกเปิดออกมาอย่างนี้ได้ทั้งซ้ายและขวาเนาะแต่นี้ผมเปิดให้ดูฝั่งเดียวครับ มีปลั๊ก นี่ด้วย power outlet มาให้ด้วยเป็นไง ครบจริงๆนะทุกตำแหน่งเลยผมบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานและคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าใครอยากได้ Everest เท่ๆแบบนี้หรือกระบะ Ranger นะครับ โทรมาหาผมที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างให้ดู ทุกคนสามารถโทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่น อยากออกรถฟอร์ดอยากลองใช้รถฟอร์ดมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ